สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ ทุกคน มื้อนี้วันเสาร์นะคะ ยายกรสิพาพี่น้องกินย่างหอยเชลล์นะคะ ย่างหอยเชลล์กับปู บ่แม่นกุ้ง พี่น้อง กุ้งอะไรไม่รู้ ยายกรไม่รู้จักเนี่ย มันมีกล้ามนะคะ อร่อยมากนะคะ เนื้อหวานๆ นี่นะคะ เนื้อหวานมากกุ้งตัวนี้นะคะ ผักเคียงเฮาก็สิมีหอยฝรั่งนะจ๊ะ ผลไม้เฮาก็สิมีนี่แหละจ้ะ อยากพริกใส่น้ำเนาะ แถมท้ายด้วยนึ่งปลา นึ่งปลาสลิดค่ะเพื่อนๆ นึ่งปลาสลิดใส่กระเทียมนะคะ แต่ว่านี่ฝนตกตกพี่น้อง ดูดิก่อนจะได้ไปเฮ็ดบุญบ้านก็บ่รู้นะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ แล้วก็สิไปทำงานเลยค่ะ หลังจากไปทำงานกลับมาจั่งสิมาพาพี่น้องลุยเข้าครัวเฮ็ดกินกันเนาะจ้ะ ไปค่ะ แต่ไปดูช่วงยายกรย่างแล้วก็มากินด้วยกันนะเพื่อนๆ นะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำกัน มื้อนี้วันหยุด พ่อบ้านจัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนชาว YouTube kanyakorn 29 เด้อค่ะ ชาว YouTube kanyakorn 29 โอ้ย ยายกรไปเฮ็ดงานมาพี่น้องเมื่อยนะคะ ไปเฮ็ดงานมาก็ฟ้าวเฮ็ดกับข้าวกินข้าว จักโมงแล้วบ่นี่นี่ ประมาณ 4 โมงแลงแล้วมั้งนี่พี่น้องนะคะ มื้อนี้ยายกรมาพาพี่น้องกินกุ้งนะคะ กุ้งกล้าม กุ้งอีหยังพี่น้อง ยายกรบ่รู้จักดอกนี่ มันเกิดอยู่โซนใดยายกรก็บ่รู้ กล้ามใหญ่ๆ คือปูเลยค่ะ กุ้งก้ามปู เออเนาะ น่าจะเรียกว่ากุ้งก้ามปูพี่น้อง ยายกรเคยกินแล้วมันแซ่บ เนื้อมันหวานนะคะ นี่เนื้อหวานมาก อร่อยนะคะ เนี่ย แต่ว่าเนื้อเขาบ่หลายเด้อค่ะนี่ หัวใหญ่เนาะ แต่ว่าเนื้อเขาก็อยู่แค่หน่อยเดียวนะคะพี่น้อง แล้วก็จิมากินหอยเชลล์จ้ะ หอยเชลล์นะคะ สามีซื้อมาสองแพ็ค มันลดราคาพี่น้อง ปกติแพ็คหนึ่งเขาจะขาย หอยอันนี้นะ ปกติเขาจะขายแพ็คหนึ่งนี่เนาะ 7 ยูโร แต่เมื่อวานนี้สามีไปเจอ Angebot นะคะ คือเขาลดราคา สองแพ็คมันขายแค่ 7 ยูโร อ่ะ รีบเอามาเลยสิคะ สองแพ็คนะคะ นะคะ มา บ่บอกหลายใหญ่ห่างพี่น้อง ลงมือนะคะ ลงมือกินข้าวกันพี่น้องหิวแล้วนะคะ วันนี้กินหอยเชลล์กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ นี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดได้ใจ ใส่เยอะเด้อยายกรเป็นคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้เดี๋ยวนี้ อ่ะ ข้าวติดมือ อ่ะ นี่ต้องใส่ผักอย่างเงี้ยพี่น้อง เนาะ นี่เลย นี่ค่ะ อร่อยนะคะ ยายกรไม่ได้ย่าง ยายกรใช้วิธีต้มนะคะ ต้มใส่เครื่องดับคาวนะคะพี่น้องนะ อร่อยมากเลยอ่ะ เนี่ย แต่อย่างเงี้ย ผักชีใส่ลงไปด้วยเนาะ นี่ เข้ากันนี่กับผักชีนะ หอยกับผักชีนี่มันเข้ากันเนาะ ได้ความหอมค่ะ น้ำจิ้มราดลงไป นี่ค่ะ ห่อกับผักสลัด ผู้ชมทางบ้านกินข้าวไปจ้า มาเด้อ ไผบ่ทันกินข้าวก็ได้ อร่อยเชียว ตัดออกเลยพี่น้อง เนี่ย มันเหมือนตัวกั้งอ่ะพี่น้อง เนาะ นี่ มันเหมือนตัวกั้งมากเลย <coughs> ค่ะ เนื้อมันเยอะอยู่เด้ <coughs> เผ็ดพี่น้อง แม่ม <coughs> น้ำจิ้มเผ็ดมากเลย ว้า แต่ก่อนคือใส่พริกสองสามหมากนึง เดี๋ยวนี้คือเผ็ดแท้ โอ้ย อ่ะ พี่น้อง เนื้อมันหวานอ่ะ กุ้งอันนี้ มากินข้าว ทักทาย พอหอมปากหอมคอเด้อจ้า มื้อนี้ยายกรบ่ค่อยว่างค่ะ บ่ค่อยได้เข้าโคกเข้าป่าแล้ว บ่มีเวลา ตื่นขึ้นมาก็จ่อ เตรียมพายกระเป๋าไปเฮ็ดงานอย่างเดียวพี่น้องนะคะ นึ่งปลาสลิดพี่น้อง นึ่งปลาสลิดตัวโตๆ เมื่อวานนี่นึ่งหลาย กินบ่เบิดจ้ะ มื้อนี้มากินต่อซะ หน่อไม้ฝรั่ง หวานหวานเนาะ นี่ก่อนลวก หวาน อร่อย เอ้ย อร่อยอ่ะ ดอกหอม มาจากสวนผักยายกรเองนะคะเนี่ย เก็บจากสวนเฮาเองเด้อค่ะ ผักนี่ 8 นาทีแล้วเหรอ เวลาทำไมไปเร็วจังไม่เข้าใจ แป๊บเดียว ไปแล้วพี่น้อง จากลาท่านผู้ชมไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ เราเจอกันคลิปวิดีโอสั้นๆ นี่อัดท้ายด้วยมะม่วงหวานๆ อย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้ยายกรด้วยนะคะ เพื่อนๆทุกคน Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นเพื่อนกันนานๆนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ